ก่อนเดี๋ยวเรามาจัดเต็มให้
ผมพูดตรงไหน
ผมว่า
ผมพูดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่ซื้อการแหละ
อ่า
ไม่มีอะไรอีก
พวงกุญแจ
ปูมาปูมาไม่ยอมไปนาที
โอ้
ก็ต้องไปสงสารมัน
ไม่ต้องไปกดของแกนะทุกคน ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรอ
หิว
แล้ว
งอแงแล้ว
กดอะไรเดี๋ยวอื้อหือ
มันไส้อ่ะ
จะได้ร้องเพลงนะครับ
คุณไม่มีสิทธิ์พูดมัน
พอร้องเพลงมันร้องบ่อยแล้วฮะ
มันถึงของผม คุณไม่มีสิทธิ์ คุณเงียบ
โอเคครับ
เอาแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ต้อง
อ่ะ
หยุด
มัน
แฟน
นะ
ซื้อ
แหมมันจังหอมฉุย
อุ๊ย
ไม่หอมแล้วตอนนี้มันเหม็นแล้ว
อ่ะ
นี่นี่นี่คือร่างเตยที่เป็นนะฮะ
โคตรตึง
ไม่เก็บทรงแล้วครับ
กัดนะมาใกล้ๆผมกัดคอนะ ก็มันเมื่อกี้มันเวลาผมไง
อ่ะคุณมาสู้กับผมดิอ่ะตอนนี้อ่ะสอง
อ่ะโอ้ยอย่าทะเลาะกัน
อ่ะ
คนเลยอ่ะ
โอเค
ผมเป็นกรรมการ
คือ ผมได้มีโอกาสพูดสามนาทีหนูโดนดุด้วย
สามนาทีนู
หน้า โดนเลย
ตอนเนี้ยเตยก็เปรียบเสมือนสิงโตตัวเมียนะครับ แต่ว่าเตชินก็เปรียบเสมือน แมว
ดูจากเมื่อกี้ก็แมวอยู่นะ เพราะว่าไอ้เตยมันวีนมาก